วันนี้มีของมา รีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อเองนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีการว่าจ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตู้แช่นะครับ ตู้แช่ตู้เย็นนะครับ ขนาด 30 ลิตรนะครับ เป็นสินค้าจากจีนนะครับ หาซื้อได้ทั่วๆไป นะครับ จริงๆมันมีขนาด 20 ลิตร แต่ผมคิดว่าซื้อทั้งทีแล้วก็เอาให้มันมีขนาดใหญ่นิดนึงนะฮะ เพราะว่า 20 ลิตรผมว่ามันน่าจะแช่อะไรได้ไม่เยอะนะครับ อันนี้ เราเสียบปลั๊กเสร็จปุ๊บ นะครับ มันสามารถที่จะแสดงอุณหภูมิในเวลานี้ได้นะครับ ไฟ power นะครับ มันจะขึ้นนะครับ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะกำหนดการทำงานได้เป็นแบบ Eco หรือว่าเป็นแบบ Max นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับลดอุณหภูมินะครับ อันนี้เราก็เซตอุณหภูมิได้ นี่ผมก็จะเซตไว้ที่-5 องศา นะครับ ถ้าต้องการให้มันเย็นไวๆนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้มันก็จะขึ้นแสดงสถานะเป็น Eco หรือว่าเป็น HH นะครับ HH นี่ก็คือเป็นแบบการทำงานแบบ Max นะฮะ ตัวถังนะครับก็เป็นอลูมิเนียม นะครับ ตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อน นะครับ มีอยู่ 2-3 ด้านนะครับ เพราะว่า เครื่องทำความเย็นจะอยู่โซนนี้นะครับ เวลายกเนี่ย น้ำหนักก็อยู่โซนด้านนี้ซีกด้านนี้นะฮะ ซีกด้านนี้จะมีน้ำหนัก อันนี้จะเบานะครับ สามารถที่จะใช้ไฟบ้านได้โดยมีหม้อแปลงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ ได้นะครับ ไฟรถยนต์นะครับ ไม่ปลั๊กจุดบุหรี่นะครับ ต่อเข้าไป นะครับ ปลั๊กตัวนี้นะครับ อันนี้เราใช้งาน เทสในบ้านแล้วก็ใช้ปลั๊กเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ทดลอง ไปก่อนนะครับ เวลาเปิดก็ งัดขึ้นนะฮะ งัดขึ้น ปึ๊บ แล้วก็เปิดฝานะครับ ตัวนี้ก็ภายในก็เป็นพลาสติกนะฮะ พลาสติกเหมือนตู้เย็นในบ้านเรานะครับ มีฝาเปิด มีโซ่นะ คอยล้างฝาไว้นะครับ อันนี้ก็ ทำความเย็นอยู่นะครับ ทำความเย็นอยู่ เพราะว่าเมื่อเช้านี้เพิ่งปิดหลังจากที่เราแช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะฮะ ตั้งไว้ที่-5 องศา นะครับ ก็ เย็นวุ้นๆครับ นี่เราก็แช่มาประมาณ 8 ชั่วโมงนะฮะ ก็เย็นวุ้นๆแบบนี้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเป็นน้ำแข็งนะครับ 5 องศาของตู้ใบนี้น่าจะไม่ใช่ 5 องศาที่แท้จริงนะ เพราะว่าถ้าจะทำ น้ำแข็งผมว่า 5 องศาคงน่าจะทำได้แล้วนะ แต่ว่า น่าจะ รักษาสภาพของน้ำแข็งได้ สมมติว่าเราไปเที่ยวใช่ไหมเราแวะหาซื้อตามร้านสะดวกซื้อ หรือร้านค้านะฮะก่อนขึ้นอุทยานขึ้นดอยนะครับ หรือว่าซื้อตรงร้านสวัสดิการนะครับ ของอุทยานอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะเก็บความเย็นได้ นะครับ ขนาดตัวนี้ 30 ลิตรนะครับ 30 ลิตร 30 ลิตรก็แช่ได้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมลองเอากระป๋อง เครื่องดื่มลองวางให้ดูนะครับ อันนี้ก็ลองเอา นี่เราก็ลองเอา น้ำมาลองแช่ดูนะ ก็ถ้าเป็นกระป๋องนะกระป๋องทรงสูงก็ได้เยอะนะ เหลือพื้นที่นิดหน่อยนะครับ เหลือพื้นที่นิดหน่อยซ้อน2ไม่ได้นะซ้อน2ล้นนะครับล้น กาแฟซ้อน2น่าจะได้อยู่กาแฟซ้อนกระป๋อง standard ได้อยู่ ซ้อนกระป๋องสูงปิดฝาน่าจะติดนะครับ ก็ดูจากปริมาณแล้วก็น่าจะได้ เท่าไหร่เอ่ย5นะ5 4 20น้ำขวดนะครับน้ำขวดประมาณ 7-8 บาทเนี่ยได้ประมาณ20 ขวด นะครับ ก็เหลือพื้นที่ตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น เครื่องดื่มนะเครื่องดื่มขวดเล็กนะฮะก็จะได้เยอะเยอะอยู่นะฮะ เยอะอยู่ก็ประมาณ20 ขวด นะครับ ขวดน้ำใหญ่ วางทะแยง น่าจะได้นะแต่ว่า ถ้าเราไปแคมป์ใช่ไหมเราก็จะคงไม่เอาขวดใหญ่ไปเพราะมันดื่มลำบากนะฮะเราก็จะใช้ประมาณนี้ นะครับ ความเย็นภายในก็โอเคนะฮะจากที่เมื่อเช้านี้เปิดนะครับน้ำขวดนี้นี่ก็เป็นวุ้นนะครับ น้ำขวดนี้ก็เป็นวุ้น ฝาปิดก็ มีบ่านะครับมีบ่า มียางนะครับมียางก็จะเก็บความเย็นได้ นะครับมีฝาล็อกนะครับสามารถที่จะ ป้องกัน ฝาเผยอฝาเปิดนะครับ ก็ รักษาความเย็นรักษาอุณหภูมิได้นะครับ ตัวนี้นี่เราปรับเป็นแม็กนะฮะมันก็จะขึ้นไฟสีแดงนะครับ พอเวลา ทำอุณหภูมิได้ตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย ไฟ power นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะ ตัวนี้สามารถที่จะปรับเป็น Eco ได้นะฮะ Eco ในกรณีที่ทำความเย็นได้ตามที่เราต้องการแล้วเราทำการกด1ครั้งนี่เห็นไหมฮะเมื่อกี้นี้17องศาภายในตอนนี้ลดเหลือ16ละ แล้วมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะลดลงเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ปรับให้มันเป็น Eco ได้นะครับ เนี่ยกด Eco ปุ๊บมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับก็จะเข้าโหมดประหยัดพลังงาน นะครับ การทำงานของ เครื่องทำความเย็นก็จะเบาลงอย่างเห็นได้ชัดนะฮะบริเวณนี้นี่จะสัมผัสได้เลยว่ามีลมร้อนออกมานะฮะระบายความร้อนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะตั้งอุณหภูมิได้เดิมผมตั้งไว้-5 องศาเนี่ยเราก็จะปรับให้มันเป็น-6 -7 -8 -9 -10 ได้นะครับ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงอุณหภูมิที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อุณหภูมิที่เราตั้งไว้ถ้าเราอยากจะให้มันทำงานเร็วนะฮะเราก็กด เป็นโหมด max นะฮะให้มันทำงานเป็น high นะครับมันก็จะทำความเย็นอย่าง รวดเร็วนะฮะ ราคาผมซื้อมาประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,000 กว่าบาท ใช้ในรถนะครับสะดวกเพราะว่ามันเปิดฝา แต่สำหรับสายแคมป์นะครับที่บิวตู้เย็นนะครับก็ใช้เป็นตู้เย็น แบบฝาหน้าก็ได้นะฮะมีเพื่อนออกไอเดียมาก็คือ ซื้อตู้เย็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะฮะเป็นพวกมินิบาร์นะครับราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทก็หาซื้อได้นะครับ ใช้ในรถใช้ยังไงก็ใช้กับ อินเวอร์เตอร์นะฮะเครื่องแปลงไฟนะครับ เครื่องแปลงไฟอินเวอร์เตอร์ให้ใช้กับ ไฟแบตเตอรี่ได้ 12 โวลต์นะฮะอันนี้ก็คล้ายๆกันอันนี้มันก็คืออินเวอร์เตอร์อย่างหนึ่งคือแปลงจาก ไฟ AC นะครับ220 โวลต์ไฟบ้านให้มันเป็น ไฟ DC ที่มาใช้กับอุปกรณ์นะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับไม่ได้ขายนะฮะซื้อมาใช้ก็เลย เอามารีวิวให้ดูเป็นแนวทางนะครับว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ สายแคมป์นะครับ สายเต็นท์สายแคมป์ มีติดรถไว้ก็ดีนะฮะถ้ารถมีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นรถมินิแวนหรือว่าเป็นรถ5ประตู3ประตูนะครับ SUV รถตู้นะฮะก็เหมาะเพราะว่ามีพื้นที่ด้านหลังสามารถที่จะวาง อุปกรณ์แคมป์ได้เยอะนะครับก็มีหูหิ้วนะครับถ้าตัวแพงๆกว่านี้นะฮะก็จะมีแบตเตอรี่นะครับรักษาอุณหภูมิทำงานได้ตลอดเวลานะครับ ตู้ใหญ่ๆบางอันมี option เป็นล้อลากนะครับเหมือนกระเป๋าเดินทางเลยนะฮะชักฝาออกมาปุ๊บยกขึ้นมาตะแคงขึ้นมาแล้วก็ สามารถที่จะลากได้แต่อันนี้มีน้ำหนักไม่มากนะฮะมีน้ำหนักไม่มากก็สามารถที่จะ ยกหิ้วผ่านหู ของเครื่องได้นะฮะหูมีหัวท้าย นะครับเนี่ยฮะเราเสียบไปเห็นไหมฮะอุณหภูมิมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะฮะก็จะทำความเย็นไปอุณหภูมิที่เราปรับเอาไว้ นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ อุปกรณ์นะครับ กางเต็นท์นะฮะก็ ลองพิจารณาดูว่าจะซื้อแบบไหนนะฮะตู้เย็นมินิบาร์นะฮะแบรนด์ก็ น่าเชื่อถือก็มีเยอะนะฮะอย่างตัวนี้ก็ แบรนด์จีนนะครับแบรนด์จีน ถ้าทรงนี้มันผลิตจากที่เดียวกันหมดแหละคราวนี้ว่าเขาจะไปตียี่ห้ออะไรเท่านั้นเองนะครับ ความน่าเชื่อถือก็ ต้องวัดดวงเอานะครับพูดตรงๆเลยคือวัดดวงเอาการรับประกันไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยผมว่า ก็คาดหวังอะไรไม่ค่อยได้นะครับเราก็ต้องอย่าไปคาดหวังนะครับจะได้ไม่ผิดหวัง <laughs> นะครับก็ จบรีวิวนะครับตู้แช่ตู้เย็นนะครับขนาด30 ลิตรนะครับ ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ไว้คราวหน้าฮะถ้าเรามี อุปกรณ์อะไรใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องมือนะครับหรือว่าอุปกรณ์กางเต็นท์นะครับหรือว่ารถอะไรเงี้ยก็จะทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังอีกทีหนึ่งนะครับชอบก็ช่วยกันกด ไลค์นะครับ กด Subscribe Channel ใน YouTube แล้วก็ เพจ Facebook นะครับ Banna Garage นะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะครับที่ทางช่องได้ทางช่องได้ถ่ายทำนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ